ครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้เข้าอบรมทุกท่านนะครับวันนี้ผมพงศธรพรเทพารักษ์นะครับ เป็นวิศวกรของบริษัท Moldex ทรี ดี Thailand นะครับ วันนี้จะขออนุญาตนำเสนอเกี่ยวกับ What New in Moldex ทรี ดี สองพันยี่สิบสอง นะครับ หรือว่าเรามีอะไรใหม่ในเวอร์ชันของ Moldex3D เวอร์ชันสองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ ครับผม ครับ โดยที่ในการอบรมวันนี้นะครับ จะแบ่งทั้งหมดออกเป็นห้าหัวข้อใหญ่นะครับ หัวข้อแรกคือจะเป็นในส่วนของตัวการการประมวลผลต่างๆนะครับ การประมวลผลในส่วนของตัวเวอร์ชันสองพันยี่สิบสอง ได้มีอะไรใหม่บ้างนะครับ ก็คือว่าจะดูในส่วนของตัว เวลาในการประมวลผลที่เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวความละเอียดในการทำ simulation ได้ที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็ความสามารถในการทำ simulation ที่เยอะขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวพวก การ project management ต่างๆนะครับ ก็คือว่า เราสามารถดีไซน์งานให้สามารถกระชับได้มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็พวก post process tool นะหมายความว่าหลังจากที่เราขึ้นงานแล้ว หมายความว่าเราอาจจะใส่เพิ่มแรงเพิ่ม force เข้าไปในชิ้นงานนี้ก็คือสามารถทำได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นพวก integration นะครับ ก็คือว่าเราสามารถจะทำการซ่อมชิ้นงานของเราซ่อม แคด ของเราได้ง่ายดายมากขึ้นนะครับไอ้พวกฟังก์ชันพวกนี้ก็คือจะถูกอัปเกรดขึ้นมาในส่วน สองจุดสองสอง นะครับ เพราะว่า จากเวอร์ชันอื่นๆเนี่ยบางทีลูกค้ามี แคด มาแล้วคราวนี้คือว่า แคด ลูกค้ามีปัญหานะคราวนี้ก็คือว่าอาจจะต้องสอบไปที่ต้นทางหรือว่าโปรแกรมที่ลูกค้าใช้ในการทำ แคด นะครับว่าเป็นโปรแกรมอะไรเราก็ต้องสั่งเราก็เราก็ต้อง แก้ไขในโปรแกรมนั้นๆนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของพวก Mold Innovation ต่างๆนะครับ เป็นในส่วนของตัว compression mold นะครับ Composite Molding นะครับ แล้วก็พวก ไอ ซี Packaging พวกนี้ก็คือว่าก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับคือว่าสามารถพัฒนาขึ้นมาให้ใช้งานได้ง่ายมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมนะครับ ต่อมาจะเป็นพวก Moldex ทรี ดี Sync Update นะครับ หมายความว่าจะเป็นในส่วนของตัวการดีไซน์ให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ หรือว่าหรือเราเรียกว่า optimization design นะครับ แล้วก็เป็นพวก project management สำหรับในส่วนของตัวฟังก์ชัน Sync นะครับ ครับผมก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตแนะนำก่อนนะครับ ว่าในส่วนของตัว เวอร์ชันสองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็คือว่ามันจะ ถ้าเกิดเราดูในส่วนของตัว Windows สิบ นะครับ ก็คือว่าแพลตฟอร์มของเราเนี่ย เราจะใช้ที่อยู่ที่ เอ็กซ์ แปดสิบหก ถึงที่ หกสิบสี่ บิต ถึงถึง แปดสิบหก บิต นะครับ ก็คือว่าในส่วนของตัว สามสิบสอง บิตเนี่ยจะไม่มีแล้วนะฮะ ถ้าเกิดสมมติว่าทางลูกค้าได้ใช้เป็นในส่วนของตัว เป็นเป็นตัว standalone นะฮะ ก็คือว่าลูกค้ามีเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้วเซิร์ฟเวอร์ใช้เป็น Linux นะฮะ ก็คือใช้เป็น หกสิบสี่ถึงแปดสิบหก บิตเหมือนกันนะครับ แต่คราวนี้คือว่าระดับระบบปฏิบัติการของ โอ เอส ต่างๆนะครับ ก็คือว่าจะเป็นในส่วนของตัวตามกราฟอันนี้เลยนะครับ นะฮะ แต่คราวนี้ก็คือว่าในส่วนของตัว Moldex ทรี ดี Mesh นะฮะ หรือว่า Rhino Rhino นี่หมายถึงว่าเป็นในส่วนของตัวโปรแกรมที่เอาไว้ทำ Mesh แบบ Advanced นะครับ หรือว่าเป็นแบบ Hybrid เนี่ย สมัยก่อนนะเราจะมีเป็นสามเป็นสามเป็นสามสิบสอง บิตนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยพอดีว่าในส่วนของตัวเวอร์ชันสองพันยี่สิบสองเนี่ยเราจะอัปเดตจากตัว Rhino หก เป็น Rhino เจ็ด แล้ว เพราะฉะนั้นก็คือว่าระบบปฏิบัติการลูกค้าเนี่ยจาก สามสิบสอง เราจะเปลี่ยนเป็น หกสิบสี่ บิตเท่านั้นนะครับ